สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับพบพ้อกับจ่ากวางพี่น้อง ผัดเผ็ดอึ่งหลงฤดูกาลพี่น้อง <laughs> ผัดเผ็ดพี่น้องครับ ต้มเปื่อยๆก่อนนะครับจะเอามาผัด ขันไปผัดเลยมันขี่บ่ขาดพี่น้อง มันก็เลยเป็น ปอกลอกแปลกๆขี่แหละพี่น้องขาเสียเนี่ย <laughs> มามามาพี่น้อง ใส่ผักกระเดาขมๆน้ำ อืม ไข่ล้วน มันเป็น ช่วงหลงฤดูกาลโอ้เบิ่งไข่เพิ่นใจละทางทางไข่ทางหัวทางหางเพิ่นอืม ไปชมเบิ่งมันมันกัน อื้อหือ โตนี่มา โอ้ย กูล่ะ อื้อหือ พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ ผัดเผ็ดอึ่งไข่เต็มท้อง ปวด อืม อืม ปาด โดดแบบพริกกะเหรี่ยง ปลูกเองครับ อืมข้างบ้านนะ อืม พ่อเฒ่าปลูกเนาะครับ ตัวน้อยตัวใหญ่มีไข่เบิด นอกเกณฑ์ไว้ <laughs> พี่น้อง อืม มันก็เลยหลงฤดูมา <laughs> จ่ากวาง เวลาเฮ็ดคลิปต้องเลิกงานมา มันก็เลยมืดดูๆพี่น้องครับ เอา อืม เลิกงานแล้วเราจึง กลับมาประกอบเมนูพี่น้องครับ อืม อื้อหือ บอกเลยว่าเมนูนี่แซ่บ ผัดเผ็ดอึ่ง อืม <laughs> ที่แรกว่าแมนบ่แต่อึ่งมาผัดเผ็ดดิ อืม อันนี้ไข่หลาย อู้หู พูดล่ะ หยิบบ่ได้ เอาพี่น้องครับ วัตถุดิบเก่าแต่ว่าวิธีการเฮ็ดแบบใหม่ อึ่งพี่น้องครับ <laughs> อึ่งหลงฤดู จ่ากวางนอกเย็นไว้ในตู้แช่เย็นนะครับพอดีไป ค้นมาอ้าวไปเห็นมันเหลืออึ่งอยู่ตัวนี้พี่น้องก็เลยมาเฮ็ดเมนูผัดเผ็ดเบิ่งพี่น้องครับสรุปแล้วไปกันได้ครับคือจังผัดกบนี่แหละนะครับแซ่บๆนะครับฝากพี่น้องทุกท่านนะครับช่วงแลงๆหลังเลิกงานทุกๆมื้อเนาะพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ